รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดมุกดาหารประจำเดือนเมษายน 2567 เดือนเมษายน 2567 เศรษฐกิจจังหวัดมุกดาหารมีสัญญาณหดตัวเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ซึ่งเป็นผลมาจากเศรษฐกิจด้านการผลิตหดตัวจากภาคเกษตรกรรมภาคอุตสาหกรรมและภาคการบริการสำหรับเศรษฐกิจด้านการใช้จ่ายขยายตัวจากการค้าชายแดนและการบริโภคภาคเอกชน ในขณะที่การลงทุนภาคเอกชนและการใช้จ่ายภาครัฐหดตัวสำหรับเสถียรภาพเศรษฐกิจจังหวัดอัตราเงินเฟ้อทั่วไปชะลอตัวส่วนการจ้างงานขยายตัวเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ด้านอุปทานหดตัวร้อยละ 26.63 ภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ 31.17 จากการลดลงของปริมาณผลผลิตมันสำปะหลังยางพาราและโคเนื้อ ภาคอุตสาหกรรมหดตัวร้อยละ 1.38 จากจำนวนโรงงานในภาคอุตสาหกรรมการผลิตจำนวนทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรมการผลิตและรายได้จากภาคอุตสาหกรรมลดลง ภาคบริการหดตัวร้อยละ 31.22 จากภาษีขายส่งขายปลีกลดลง ด้านอุปสงค์ขยายตัวร้อยละ 3.79 การค้าชายแดนขยายตัวร้อยละ 3.81 จากการขยายตัวของมูลค่าการนำเข้าขยายตัวร้อยละ 9.51 มูลค่าการส่งออกหดตัวร้อยละ 5.38 การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 38.94 จากการจดทะเบียนใหม่รถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 ที่นั่งการจดทะเบียนใหม่รถจักรยานยนต์และภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้เพิ่มขึ้น การลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ 2.16 จากการจดทะเบียนใหม่รถยนต์เพื่อการพาณิชย์และสินเชื่อเพื่อการลงทุน การใช้จ่ายภาครัฐหดตัวร้อยละ 8.91 จากการลดลงของการเบิกจ่าย รายจ่ายงบลงทุนหดตัวร้อยละ 58.48 รายจ่ายงบประจำขยายตัวร้อยละ 9.37 ด้านการเงิน เงินฝากรวมจำนวน 27,853.70 ล้านบาทขยายตัวร้อยละ 1.24 สินเชื่อรวมจำนวน 45,834.81 ล้านบาทหดตัวร้อยละ 0.77 ด้านการคลัง การจัดเก็บรายได้จำนวน 463.90 ล้านบาทขยายตัวร้อยละ 91.35 การเบิกจ่ายเงินงบประมาณรวมจำนวน 756.62 ล้านบาทหดตัวร้อยละ 3.37 ขาดดุลงบประมาณจำนวน 292.73 ล้านบาท ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจ ดัชนีผู้บริโภคทั่วไปอยู่ที่ระดับ 108.16 อัตราเงินเฟ้อทั่วไปชะลอตัวร้อยละ 0.19 การจ้างงานขยายตัวร้อยละ 5.88 สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหารศาลากลางจังหวัดมุกดาหารชั้น 4 ทางหมายเลขโทรศัพท์ 042611502